ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ นิววิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ เอาแว่นเอาแว่น คือเยอะไปหมด <laughs> เยอะไปปะ
ไม่เยอะเนาะ
ไม่แล้วคือกับไม่เยอะแต่ถุงใส่แว่นเยอะเกินทำไงก่อน คือทำไง
นี่ใส่ได้
หรือเราอันอื่นไปเพราะมันใหญ่เกินนะเอาอันอื่นดีกว่า มันใหญ่ไปอ่ะหนูว่ามันเกะกะ อันนี้ใครไหนดูสิ อันนี้น้องเป็นใคร พี่ไม่เยอะกว่า คือ เกินมนุษย์
เยอะเยอะ
คืออยู่ไหนมีแว่นอันไหนอีก
อีกครึ่งชั่วโมงได้ออกไหม
อ่ะพี่แอนเก็บก่อน
โมเดลก็เตรียม
ใช่ไงนี่หนูว่าหนูเตรียมตัวแล้วนะ อันนี้อ่าอันนี้เพราะเราไปไหว้พระเออโอเคเอาอันนี้ไป ลิป ลิป แป้งหนูเอาไปแล้วเนาะแล้วก็ อันนี้อันนี้อันนี้โอเคโอเค อันนี้เอาไป อันนี้ไม่เอา ไอ้อันนี้เอาไอ้อันนี้เอาไปยังแล้วก็หวีซี่อ่ะอันนี้เอา อันนี้คือมือถือพี่พีทล่ะคะพี่พีท พี่พีท
อ้าวก็รองเท้าไม่ใส่เหรอ
ฮัลโหล
พี่พีท
จ๋ากำลังออกจากบ้านแล้วนี่นะ
โอเค
แล้วนึงแล้วนึง อ่าอ่า
ช่วยยกไอ้นี่หน่อยเนี่ย
อ่ะ
เอาอันนี้ขึ้นมาไว้บน save พื้นที่หน่อย หรือต้องมากระแทกหน้าฉัน เอามานี่เลย มี save พื้นที่หน่อย แล้วแล้วกุญแจประตูเล็กอยู่ตรงนั้นตอนนี้อยู่กับใคร อยู่ในตู้หรืออยู่ไหน
อ๋อ
ไม่รู้
ป้ากุญแจประตูเล็กอยู่กับใคร
ยังเนี่ย อยู่ในถังหรือเปล่า
ฮะ
อยู่ในถังมีไหมถังกุญแจ
ถังเอาถังมาให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาฉันล็อกเองก็ได้ แล้ว จริงๆมันมีสองอันนะ
นี่แล้วรองเท้าเราไว้ไหนอะ
อืม
ใส่รถเอารถคันไหนไป เอาคันไหนไป
ตู้ดำ ไม่มีค่ะ ยังไม่มี
ไม่อยู่กับใคร เรียกอะไรแล้วละมั้ง
มีอะไร ปุยนุ่น อืม ปุยนุ่น ถุงใส่ ใกล้แล้วทุกคนอันนี้ทิ้งทิ้งขยะ ขยะ นี่ที่ล็อก ทิ้ง
อันนี้ไปอันนี้ทิ้งอันนี้ไป
ไอเดล ไอเกินปะลูก อันนี้ มันถุงใส่ อืม อุ๊ยฉันให้วาชิชิดีกว่าโอ๊ยไม่เอาอะ อย่าอย่านอกเรื่องบุ๋ม หยุด บุ๋มหยุด บุ๋มหยุดนอกเรื่องก่อนบุ๋มหยุด ถุงมัน
มีเธอไหมอ่ะกระเป๋ากี่ใบ
อุ๊ย ไม่รู้ รอแป๊บนึง
แล้วแล้วแล้วพี่พีทอ่ะ
สาม ห้า
พี่พีทไม่รู้เขาเอาไปเองมั้ง
ตกลงไปเจอที่นู่นใช่ไหม
น่าจะอันนี้ทิ้ง
เจ็ดแปดใบมาแล้ว
ฮะเจ็ดแปดใบ
ไม่รู้
เยอะ
นี่ไงของโมเดล
ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนแป๊บ
เอาของโมเดล
นั่นไง
นึง
โมเดลเอาไปให้ลุงบอลก่อน
อืม
จะได้เรียงได้ไหม
อันนี้ล่ะ
เด็ก
อันอันสีดำใช่เปล่า
สีดำใช่ไหมของหนู
เอาของโมเดลไปก่อน
โมเดลไป
เดี๋ยวบอกอันที่ชัวร์ก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งหนูยังไม่รู้หนูยังสลวนอยู่
อันนี้ก็ถือไว้ต่างหากสิ อืม
ให้ถือเหรอ
อืม
ให้ถือ
พักผ่อนอยู่
อ่านอะไรอ่ะ
มันไม่มีของอ่ะ
แหวน
อยู่กระเป๋าเปล่า
คุณนาอย่าพึ่งคุณนาแหวนอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยวิ่งขึ้นไปเอาคุณนา แหวนไว้ก่อน
ใบนี้ใบใบนี้ใบแค่นั้นเองนะ
ไม่อยู่เอาลงมา
นี่ของใคร
ไม่อยู่เอาลงมาผู้ชายรับได้ไหม
อ่ะ ไม่รับอ่ะเดี๋ยวฉันแย่
เดี๋ยวบุเรเปลี่ยนไปหยุด
ให้ลุงบอลมาเอาไปบอลนะมาเอาใบใหญ่
ของป๊าป๊าเหรอเนี่ย
ใช่ป้าลงมา มาใส่แล้ว
เดี๋ยวทับขาฉันเดี๋ยวทับนิ้ว
พ่อก็หลบสิคะ
ก็ยืนเปิดประตูให้เขาอยู่เนี่ย โอ้ยมีแต่คนว่าเราทั้งนั้นแหละ ไอแอนด้วยเนี่ยเธอ
มาเปล่าผู้ชายเปิดประตูให้
แล้วไอ้ตกลงของกล่องนั้นของใครของเราเปล่าที่เอามาคืนอ่ะ
คือหนูก็วุ่นวายอยู่แล้วทุกคนก็ทำให้มันรู้ ยาดมไม่เอาแล้วยาดมยาดมมาเลิกก่อนพอก่อน
อยู่ตรงไหนผู้ชาย
นี่ไอ้นี่ของผมหรือเปล่าเนี่ยที่เขาส่งคืนมาเนี่ยแต่มันไม่ใช่บ้านเลขที่เราแต่เขาบอกว่าไปบ้านนี้แล้วบ้านนี้บอกว่าไม่ใช่ของของอันนี้
คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เนี่ยอะไรเนี่ย อะไร
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดก็เปิดเลยพ่อถ้าอย่างนั้นน่ะ
Thailand Return Warehouse คือของใครอ่ะ
ก็ถึงบอกว่าไม่รู้ถ้าไม่งั้นก็เปิดเลยถ้าเขาบอกว่าไม่ใช่ของเขาบ้านเขาอ่ะมันบ้านใครอ่ะ
คือคือ คนที่เอามาให้เนี่ยคือคนบ้านเลขที่สิบเจ็ดถูกป่ะ
ใช่
ที่เอามาให้กับป้า
ค่ะแล้วป้าเป็นคนรับ
เดี๋ยวป้าอยู่ไหนวะ
ต้องถามป้า
ไม่ใช่ว่าไปรษณีย์เอามาให้
ไม่งั้นก็ถามเขาชื่อจะเอาไหมล่ะ
ไม่มีชื่อ
เอาไม่มีชื่องั้นก็ไม่รับ
รับได้ไงเราไปเปิดห้องก็ไม่ได้
แล้วมาถามหนูทำไมอ่ะ
ป้า ไอ้กล่องเนี่ยใครเอามาคืน
คือถ้าเราเหงาอ่ะอุตส่าห์ชวนไปก็ไม่ยอมไปฉันงงมากกาแฟมีแก้วเดียวไม่มีแล้วชวนนะพี่แอนค่ะ
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวดูอีกที
โอเค เพราะว่าจะได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสีย
ลมโคก
เขาบอกว่าเขาโทรมาถามแล้วไอ้อันเนี้ยมันเป็นของบ้านเลขที่เรา
ใช่เขาบอกงั้นที่แรกเขาก็ ขี่รถเขียวๆนิสสันคนในซอยนี่แหละในบ้านนี่แหละ ในหมู่บ้าน
เอากองก่อน เมื่อเช้าบอกโมเดล จะเอาตังค์ติดตัวไปไหมเผื่อซื้อของ อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องถ้าจะซื้ออะไรก็บอกป้าบุ๋ม <laughs>
คุณเจน
<laughs> เอา จ๋า
ขอถามเลยหน่อยได้ไหม
ถาม
ตั้งแต่ที่เดว
ปูอายไม่ปูอายคนไหมถ้าถามเนี่ย ไม่อายถ้าอายอย่าอ่ะ
แต่ แต่ตั้งแต่ตอนที่
ฮะ
เดวอ่ะเออ
อ่ะ
สอบได้สิบใช่ไหม
อือหือ
ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ
เออ
ปูเจนอ่ะคือแบบบอกทุกคนแล้วแบบเหมือนแบบประกาศเลยอ่ะประกาศบอกทุกคนว่าเดวได้สิบเต็มสิบคือคือแบบ
เออ
มันมาทุกรอ
แล้วมันเป็นไร
บมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มมาถึงจบเลยอ่ะ
เออทำไม
ก็คือเราบอกปูเจนอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเวลาเราบอกว่าเออ
เออใช่อ๋อแต่อ๋อโอเคโอเค
สมมติเราพูดอะไรพี่แอน สมมติถ้าเราพูดเกี่ยวกับพี่แอนปกติก็จะบอกพี่แอนถ้าเราพูดเกี่ยวกับ พี่จุ๋มปกติก็บอกพี่จุ๋มเราพูด
คือจะบอกว่าบัว
ใครเกี่ยวกับใครก็คือ
บัวเดียวจะบอกว่าปู่ใจเป็นคนขี้ฟ้องเหรอคะความหมาย
เออปู่เจนรู้อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งตลก และไอ้สิ่งที่ปู่บอกบอกคนนู้นคนนี้ว่าหนูได้สิบเต็มเนี่ยแสดงว่าหนูเรียนเก่ง
ก็เดี๋ยว
มันมีเหตุผลของของคำพูด
ก็เพื่อนเดียวอ่ะเขาบอกมาว่า
ตีกันเลยค่ะสนับสนุนให้คนตีกันค่ะ
แต่มีคนเขาบอกว่าโมเดลไม่ได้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 เต็มอย่างที่โมเดลมาพูด
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนมาบอกเลยว่าทำไมปู่เธอต้องบอกทุกคนด้วยว่ามันแบบ embarrassing อ่ะมัน embarrassing อ่ะ
บอกไปว่าไม่ฟังป้านะ
ปู่เจนไม่เคยพูดเลยคนอื่นยกเว้นแม่เธอถ้างั้นแม่เธอเป็นคนพูด
ปู่
แล้ว
จบไหมอย่างเงี้ย
พี่แอนอย่าพึ่ง
ปู่เจนจะรู้จักกับแม่ใครปู่เจนจะไปพูดกับใคร นอกจากแม่เฮง
ตีกันเลยค่ะ
นอกนอกจากแม่เฮง
ตีกันเลยตีกันเลย เอาไม้มา
ไม่ต้องเถียงปู่เถียงกับปู่
อันนี้เก็บใน เราอะ
ใช่
พี่เราทุกวันทุกคนหนูจะเล่าให้ฟังในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายยายแอนก็ปิดกระเป๋าฉันอีกแล้ว ฉันยังไม่ได้บอกให้เธอปิดกระเป๋าฉันพี่แอน เขาก็จะปิดกระเป๋าไล่ฉันออกจากบ้านให้เร็วที่สุด คือเหลือเหลือเมฆยังมีเมฆเมฆนั่นคือยายแอนจ้า ยายพี่แอนเอ๋ย คือคนใครจะทำอะไรคือแอนไม่สนใจแอนปิดกระเป๋าคุณบุ๋มก่อนค่ะคุณบุ๋มเมื่อไหร่จะออกคะ แอนหายใจไม่ทั่วท้อง ปิดเก่งเขาบอกปิดเก่งใช่คือ พี่แอนทำแบบนี้พี่แอนทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะพี่แอนอย่าเพิ่งปิดกระเป๋าเพราะหนูอย่าเพิ่งแล้วพอพี่แอนไม่ปิดฉันจะบอกว่าป่ะพี่แอนทำไมพี่แอนไม่รีบปิดกระเป๋าอะคะ ตลกเกินแก
บอกเป็น
รู้ใช่
อะ เอาไปยกกล่อง จบ โมเดลเอานี้พกไว้เวลาเข้าห้องน้ำหนูได้เช็ดได้อะลูกอะ หนูขา
แม่สีม่วง
เขาป้าจะบอกอะไรให้เขาภูมิใจในตัวหนูค่ะ แค่นั้นแหละเรื่องมันมีสั้นๆง่ายๆจับใจความได้เท่านี้แต่ไม่มีใครรอฟังป้าพูดไง อันนี้เดี๋ยวไว้บ้าน แล้วก็นี่
ตั้งแต่ที่ไปนะโมเดลจะไม่ได้ยินเสียงโมเดล
เอา ดีกันจริง
เดี๋ยวจะไม่พูดแล้ว
เราเราเราพี่แอนไปเอาปู่เข้ามาเอาปู่ใส่ถุงซิปล็อกไปกับหนู ปู่เวทอะ
อยู่ไหน คุณเวทอยู่ไหนคุณบุ๋ม
ปู่เวทอยู่หน้าบ้านองค์องค์ที่เป็นนั่งองค์นั่ง
เพราะว่าพ่อจะเอานี่ไปทำให้อยู่ที่หยิบมาจากหัวเตียงเนี่ยหนูจะพกไปก่อนไหม
เบแกว
อืม
ยัง หนูเอาปู่ไปไง
อืม เธอจะไม่ได้ยินฉันชมเธออีกต่อไป ฉันจะไม่พูดกับใครทั้งสิ้นว่าเธอเรียนหนังสือเป็นยังไง
เหรอ
บราโวอยู่ดีก็โดน อุ้ยเยอะ
ใครถามก็บอกไม่รู้สอบตกมั้ง
รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าอย่างดวงใจ
ใช่ไหมคะพี่
ใช่ นี่มะ ดูเป็นคนไทยคนแรก ใครจะโดนโหวตไป
เย่
บิว
ว่า
กินเปล่าหิวเปล่า
อะไรอะ
เนี่ย
อะไรอะ
มีซาลาเปา
แดงเลยเหรอเอาสีอะไรอ่ะแม่
ถ้าถ้าต้องรถบ้าน
อันนี้มันใหม่อ่ะ
ไม่ต้องรถบ้าน
ก่อนเขาก่อนใครไง
ถ้าต้องไม่เอารถบ้านไปส่งรถกระบะไปด้วยเดี๋ยวซื้อเอาหรอก
หรือว่าเราจะเอาไปนี่ ไพรมันเริ่มต้นไพรมันเราก็ต้องสีสายรุ้ง
เออ
ไปเอาแหวนก่อน
แล้วขากลับเผื่อๆต้องเอากระบะไปด้วยคนนึงด้วย
คุณหมูมาใส่ในกระเป๋าส่วนตัวหรือว่า
เพราะว่ารอบที่แล้วเราที่อยู่กระบะเต็มท้าย
รอยังไม่ปิดนะคะ
นี่กระเป๋า เอากี่ใบ
รอก่อนพี่แอนแป๊บนึง
นี่ก็ห้าใบแล้วห้าใบใหญ่อะ
อดทนนะ
บุ๋มบุ๋มบิวบอกว่าต้องเอารถบ้านไปไปไม่หมด
แล้วมันไปได้เหรอรถบ้าน
ไปทำไมไปไม่ได้
ไปได้ดิ
ได้ก็ได้ก็ตัดสินใจเลย
อ้าว
ได้หมดเลย
บอกบอลเพราะมันกระเป๋ามันไม่หมด
เอาถุงไนกี้ไปดีกว่า
เอาถุงไปเวลาซื้อของเราใส่ถุง
แต่ขากลับมาต้องเอากระบะไปอีกคัน
จะได้ไม่ต้องซื้อถุง
ไม่เดี๋ยวจะเอาถุงไนกี้ไปให้นะ
แล้วใครขับวะ
เท่าไหร่อะอะไร พ่อไง
หมายถึงอะไรหรอพ่อ
ขากลับมามันกระเป๋ามันเยอะอยู่แล้วมันต้องเอากระบะไปใส่คัน
ใช่
ไอ้อันเนี้ยนะขาไปถ้ามีกระบะไปอีกคันมัน หรือว่าพ่อเอาใส่ท้ายรถพ่อไป คันนึง
ไม่พอหรอก มันไม่อยากให้ขูดบอก
แล้วเวลาไปถึงเอาขนลงยากเปล่า
รถบ้านอ่ะ
ไม่ยาก
อืม
มันมีที่เก็บของข้างหลังไม่ใช่หรอ
ไม่มี
กล่องดำๆคือที่เก็บของ
ก็วางบนเบาะอ่ะ แล้วคนนั่งอีกอ่ะ
แล้วมันก็มีช่องเก็บข้างล่างอีก
ไม่มี
ถุงผ้าอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยถุงกระดาษที่ไปถุงไนกี้เต็มเลย
มันจะไม่พอนะ มันจะไม่ได้นะ
ป๊าป๊า
ไม่เอาถุงผ้าใส่กระเป๋าเวลาซื้อของจะได้ใส่ได้ คือหาอะไรไม่เจอ
นี่ไงถุงผ้าไนกี้อ่ะ เอาไปเต็มไปหมด
มันอยู่แถวนี้ละพี่แอน
เอา อะไรครับ
จบ เรื่องเงียบ เอานี้แหละ
ปะ
เฮ้ยไอ้ถุงผ้าไนกี้ไปไหนหมดวะข้างหลังเลย
ตกลงไม่มีถุงที่หนูบอกเอาไม่เป็นไร หนูว่าหนูได้ถุงใหม่ที่นั่นอยู่แล้ว
หาไม่เจอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ